สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้มีคำถามจากน้องๆนะคะ ถามเพมาว่าพี่ขาอยากเริ่มต้นขายของออนไลน์เนี่ย เราควรที่จะขายสินค้าเนี่ยใน e-commerce ในประเทศหรือต่างประเทศดีคะ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ เพต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าในสมัยยุคของพี่เอนะ เมื่อ 12 ปีที่แล้วย้อนกลับไปนิดนึง ในสมัยนั้นเนี่ยในอีคอมเมิร์ซก็ยังไม่ได้รับความนิยมมากนะคะ ฉะนั้นตอนยุคสมัยของพี่เอเนี่ยการทำอีคอมเมิร์ซในยุคนั้นเนี่ยเพจึงเริ่มต้นในการขายสินค้าเนี่ยบน eBay ก่อน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย eBay เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดมาได้นะคะ 4 ปีแล้วงั้นเวลาเราจะเริ่มทำ e-commerce เนี่ยพี่เอก็เลยเริ่มต้นจาก eBay ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยพอพี่เอทำ eBay มาเรื่อยๆนะคะ เมื่อปีที่แล้วนี้เองนะ ที่พี่เอเพิ่งลงขายสินค้านะคะบน Shopee ก็คือว่าของที่เบขายบน eBay นี้แหละ แล้วเวลาเรานะคะสินค้าตัวไหนที่เบขายบน eBay ไม่ได้ พี่ก็จะเอามานะคะ ก็คือว่าเราคือโละสต็อกจาก eBay และเอาสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมาขายใน Shopee นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ปรากฏว่าใน Shopee ก็มียอดขายขายได้ด้วยนะคะ เพก็ดีใจมากๆเลย ฉะนั้นถ้าวันนี้น้องเป็นคนใหม่ไม่เคยขาย e-commerce มาก่อนเลย แล้วอยากที่จะเลือกว่าเราควรที่จะขายในประเทศหรือต่างประเทศควรจะเลือกยังไง พี่เออยากบอกแบบนี้ก่อนว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะเข้ามากำหนดนะคะ สิ่งนั้นสิ่งที่สำคัญคือเงินทุนหมุนเวียนค่ะ เอาอย่างนี้เรามาฟังในฝั่งของการขายไปต่างประเทศนะคะ แพลตฟอร์มที่พี่เอใช้ e-commerce เนี่ยก็คือ eBay พี่เอยกแบบนี้นะ สมมุตินะคะว่าน้องขายสินค้าลูกค้าเนี่ย สั่งสินค้าน้องจ่ายเงินเข้ามานะคะ เข้ามาในระบบเรียบร้อยนะคะ สมมุติว่าเขาซื้อสินค้าเราวันที่ 1 มกราคม เราทำการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ไม่เกิน 5 วันทำการนะ จะส่งสินค้าเรียบร้อยแล้ว ในกระบวนการ process ตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าชิปปิ้งไปรษณีย์ไทยเนี่ย เขาจะทำการจะส่งสินค้ากับลูกค้าใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าคนนี้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เราไปรษณีย์นะคะ เขาไปรษณีย์ไทยเนี่ย ระยะเวลาในการจัดส่งคือ 14 ถึง 30 วัน ก็คือภายใน 2 ถึง 4 สัปดาห์ ฉะนั้น process ของเงินที่จะเข้ามาในบัญชีของ Payoneer ของเรา จึงใช้ระยะเวลา 30 วัน ในการที่เราจะได้รับเงินต่อสินค้า 1 ชิ้น 1 รายการที่เราขายได้ นะคะ ฉะนั้นน้องลองพิจารณาดูว่าถ้าวันนี้น้องอยากขายสินค้า ไป ต่างประเทศนะคะ อยากเริ่มขายของ e-commerce เนี่ยน้องจะเริ่มต้นบน eBay หรือเปล่า โดยที่น้องจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจของน้องในการขายของเนี่ย loop ของการที่เราจะได้เงินกลับมาคือ 30 วัน คราวนี้เรามาดูฝั่งของภายในประเทศบ้างนะคะ ในประเทศเนี่ยพี่เอเลือกช่องทางในการกระจายสินค้าของพี่เอเนี่ยคือ Shopee ปีที่แล้วนะคะ มกราคมปีที่แล้วเนี่ยพี่เอเปิดบัญชีกับ Shopee นะคะ พี่เอเปิดเป็นผู้ซื้อนะคะ ทั้งซื้อของใน Shopee แล้วก็เป็นผู้ขายใน Shopee สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เอลงขายใน Shopee เนี่ยไม่เกิน 3 วันสินค้าพี่เอขายได้ คราวนี้เรามาดู process ของ Shopee เป็นอย่างนี้นะ พี่เอสมมุติว่าพี่เอลงขายวันที่ 1 มกรานะ พอพี่เอลงขายปุ๊บใช่ไหมคะพี่เอปริ้นแล้วพี่เอก็ไป drop off เลย drop สินค้าเลยนะคะ อยู่ที่ใกล้คอนโดพี่เอนี้แหละ ไป drop ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เอรู้แล้วแหละ พี่เอถามเจ้าหน้าที่ว่า สมมุติว่าสินค้าที่พี่เอส่งเนี่ยคือลูกค้าเป็นระยะทางที่บ้านของลูกค้าใกล้สุดคือ J&T นะ สมมติพี่เอ drop off ใช่ไหมคะ ไปยิงสแกนบาร์โค้ดปุ๊บเรียบร้อยเนี่ย ก่อนบ่าย 3 J&T เขาจะมารับสินค้าไอสถานที่ที่ไป drop off อะค่ะก่อนบ่าย 3นะ พอเขา drop off เสร็จเขาก็จัดการส่งลูกค้าของพี่เอในระบบอะค่ะใน Shopee เนี่ยมันจะขึ้นเลยในวันรุ่งขึ้นว่าลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว แสดงว่าถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อสินค้าเพียงวันที่ 1 วันที่ 2 ลูกค้าได้รับสินค้า ตอนเย็นของวันที่2อะค่ะลูกค้าเขาจะให้ feedback กับพี่เอมานะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเงินจะเข้ามาในบัญชีของพี่เอในการที่พี่เอถอนจากใน Shopee เข้ามาในบัญชีของเราเนี่ยก็คือไม่เกิน 3 วัน หมายความว่าเวลาสมมุติว่าลูกค้าซื้อสินค้าเพียง100 บาทเนาะ Shopee เนี่ยเขาจะหักเนี่ยตรงนั้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5% นะคะ เอาตีว่า 10% แล้วกัน แต่จริงๆมันคือ 5 นะ สมมติว่า 100 บาทพี่เอจะได้เงินเข้ามาในบัญชีของพี่เอเนี่ยคือ 90 บาท สมมติว่าพี่ลูกค้าสั่งวันจันทร์เนาะ วันศุกร์พี่เอได้เงินเข้าบัญชีออมทรัพย์พี่เอแล้ว แสดงว่า process กระบวนการของการขายสินค้าบน Shopee เนี่ย แล้วเราได้เงินกลับเข้ามาในบัญชีของเรานะคะ แล้วโดนหักแค่เพียง 5-10% เท่านั้นนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือชิปปิ้งค่าบริการค่าจัดส่งเนี่ยลูกค้าเป็นคนจ่ายเอง ถ้าวันนี้เราลงขายสินค้า 100 บาท พี่เอได้เงินมา 90 บาท และระยะเวลาในเงินสดหมุนเวียนของเราก็คือประมาณ 5 วัน แต่ถ้าในมุมของ eBay นะคะ เงินที่จะเข้าบัญชีเราคือ 30 วัน และ ค่าบริการของ eBay คิดเป็น 35% หมายความว่าถ้าวันนี้พี่เอขายของบน eBay 100 บาท เงินเข้าในบัญชีพี่เอ 30 วัน พี่เอจะได้เงินแค่เพียง 65 บาท วันนี้น้องๆลองเลือกดูนะคะว่าน้องอยากจะขายของเนี่ยขาย e-commerce นะ ต้องพูดว่าเว็บไซต์ e-commerce ถ้าน้องขายในประเทศก็ Shopee ได้เลยนะคะ คิดเปอร์เซ็นต์เนี่ย 10% เงินหมุนเวียนได้ภายใน 5 วันนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น eBay นะคะ เราขายเนี่ยเราจะได้เงินกลับมา 30 วัน และค่า service ตรงนั้นในการขายสินค้าบน eBay เนี่ยจะหักไปที่ 35% เงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของเรานะคะ อยู่ที่ 65 บาท แล้วต้องอยู่ที่น้องแล้วค่ะ ว่าน้องอยากจะเลือกช่องทางของ e-commerce ไหน ในการที่จะมีรายได้เสริม ถ้าวันนี้เรามองการใหญ่เราอยากจะเติบโตขึ้นนะคะ หรือเรามีแบรนด์สินค้าของเราเอง หรือเราทำงาน handmade ได้เอง ก็ต้องดูอีกค่ะว่าน้องถนัดแบบไหน การทำธุรกิจบน eBay มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะ 1 เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ e-commerce 2 ภาษาอังกฤษเราต้องพอไปได้หน่อยนะคะ ในการโต้ตอบ ในการใช้ keyword ในการลงขายสินค้า 3 เราต้องมีเงินทุนหมุนเวียนนะคะ 4 เราต้องรู้ว่าการจะส่งสินค้าไปต่างประเทศ ประเทศไหนส่งได้ ประเทศไหนส่งไม่ได้ ข้อ 5 เราต้องรู้เรื่องกฎของภาษี เรื่องศุลกากรสินค้าที่ประเทศปลายทางนั้นๆนะคะ บางประเทศเขาก็เรียกเก็บภาษีกับลูกค้า เราต้องมีองค์ประกอบของความรู้หลายๆอย่างด้วยกันในการที่เราเนี่ยจะขายสินค้าไปต่างประเทศ อีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญมากๆ นอกจากความรู้ที่เรามี คือเงินของเรานั่นเองนะคะ มันคือเงินที่มันอยู่ในระบบก่อน แล้วเราถึงจะได้กลับมาทีหลัง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าวันนี้เราสต็อกสินค้าเยอะมากจนเกินไป เงินของเราก็จะจมค่ะ แต่เนื่องจากพี่เอเนี่ยเริ่มจากการขายไปต่างประเทศก่อน แล้วพอสินค้าบางอย่างที่ต่างประเทศเขาไม่ได้สนใจ พี่ก็เอาสินค้าเหล่านั้นมาปล่อยบน Shopee ฉะนั้นเงินทุนหมุนเวียนของพี่เอมันก็เลยหมุน flow อยู่ในระบบแบบนี้ได้นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ พี่เอเชื่อว่าวันนี้น้องคงจะได้คำตอบนะว่าน้องจะเริ่มต้นในการขายของออนไลน์เนี่ยในประเทศหรือต่างประเทศก่อนนะคะ แล้วรอติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าพี่เอจะทำคลิปอะไรมาฝากน้องๆกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ